สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับนันทวันภาพยนตร์ทุกท่าน วันนี้พา เอฟ ซี นันทวันมาชม หน่วย D ห้าห้าเก้า ที่จังหวัดระยองครับ งานออนทัวร์ งานแรกของปีนี้ครับ กับ ทีม สตรีมไลฟ์สดครับ D-LIVE ครับ หนึ่งดีไซน์ครับ
ชิ้นใหญ่มาก
กับพี่ปู
สวัสดีครับ
สุดยอดทีมไลฟ์ครับ ชั่วโมงนี้ มาไกลเหมือนกันครับ มาจาก กรุงเทพครับนี่ แฟน เอฟ ซี นันทวันของแท้
อะไรเนี่ย
ดูครับอุปกรณ์
เยอะเลยไงจัดเต็มเฉพาะผู้จัดการนุโดยเฉพาะเลยเนี่ย
นี่จริงๆมันต้องก่อน
โอ้
มันต้องก่อน
เป็นไงพัฒนาไหมเนี่ย
เอา
มันต้องก่อนไอ้ปีใหม่ในที่ที่ว่าพร้อมจะไปทัวร์นันทวันเนี่ย
เห็นยันทะลุคุมคนแล้วทีนี้
เก๋วเก๋วเก๋ว
มันได้เอากิมบอนออกมาด้วยนี่
ไอ้นี่ไอ้นี่เออ
กิมบอนมาวางกิมบอนตัวใหญ่
จ้างไหมผู้จัดการจ้างประจำเลยไหม
โอ้ ทีมนี้เขาไม่ไปงานจ้างถูกใจไปฟรีอย่างเดียว
<laughs>
จ้างไม่ไป ถูกใจไปอย่างเดียว
เอา
เรื่องตังค์กันว่าทีหลัง
คอยดูนะครับ คืนนี้นี่
เอาเอาสาวๆไปให้พอ
เย้
นี่
ผู้จัดการนะเรื่องเดียวจริงๆ
นี่ไง
ไม่หรอกอันนี้อัน
ขาดไม่ได้เราตัวนี้ถ้าขาดนี้
อันนี้มันเป็นแค่เราคุยกันเล่นนะที่จริงไม่มีอะไรหรอก
ดูอุปกรณ์นะครับ
อันที่จริงรักครอบครัว
กล้อง หนึ่งสองสามสี่สี่สี่ตัวเปล่าวะเนี่ย หนึ่งใช้สี่ตัวเปล่า
อันนี้ตัวสวิต
อันนี้อยู่
อ่ะ
อันนี้อยู่ของดีเจ อันนี้ของจอหนัง
อันนี้คือจอหนัง
ตัวนี้น่าจะเป็น เก็บ
ป้าแจน
เก็บรายละเอียด
แฟนคลับในงาน
แฟนคลับ
อันนี้น่าจะเก็บ อันนี้ภาพนิ่ง แล้วก็อันนี้ก็ภาพนิ่ง
อ๋อ
มาสองคนในวันนี้
อู้
สดใสไปไหนวันนี้สดใส
ไหลทิ้งไว้อะ
ไม่ใช่
ดูครับ
จอเดี๋ยวกลัวไม่จบ
ช่างภาพภาคสนามนั่นสดใสยัง
ภาคภาสนามเอาไว้ล่อกระเทย
โอ้ไม่ได้แล้วนะเก็บเก็บทุกงานนะนั่นน่ะไปไม่ได้หรอกสาวๆกัด
ให้ช่างภาพปูหน่อย
แค่อุปกรณ์นี่รวมๆก็ประมาณสองแสนกว่าใช่ไหมนี่
หลักสามแล้วครับ
โอ้หลักสามเลยบ่
สามสามต้นต้นเลย
โอ้
อันนี้นี่ก็มอไซค์เวฟคันหนึ่งนะครับ
เรามา เรามาลุ้นดูว่าจะ
เนี่ยครับจริง
จะจะมีเคลื่อนไหม
เขาคิดว่าถูกๆกันเนี่ยตอนเนี้ยมอไซค์เวฟคันหนึ่งครับ
อันนี้ตัวตัวสวิตช์คุมคุมตัดเป็นตัดภาพใช่ไหม
มอนิเตอร์จอไหม
ใช่
จากภาพหกหกหก channel
หก channel โอ้
ไปกล้องมามันจะต่อคันนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่พี่มันต้องแปลง
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
มี เอ ดี ไอ
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
สวิตช์มันรองรับเอ
สวิตช์ไปแปลง
ดีไอไง มันให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาสองแล้วก็ไม่แปลงเขา
โอ้วันนี้ทีม D-LIVE ไลฟ์สดนะครับ
เนี่ยมันให้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาแค่สอง
จัดชุดใหญ่ให้นันทวันออนทัวร์เลยครับ
แต่แต่เราข้ามช่องไม่ได้นะพี่ต้องไล่หนึ่งสองสามเดี๋ยวมันงงเวลาเราสวิตช์
ตอนนี้เราใช้กี่ช่องสามช่องเนาะ
สามตัวพี่ ดีเจแล้วก็จอแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับพี่มั้งเขาจะเดินโกโปรกากล้องไม่พอเลย
นี่ไงฝากพี่เขาด้วย
จริงๆกล้องขนาดนี้ประมาณสี่คน
มันใช้พร้อมกันทั้งตัวนี้ทั้ง เอช ดี มาได้หมดเลย
ดีเจซาบะมาแล้วครับตอนนี้กำลังไปหาที่พักอยู่
แต่ตัวนี้ห้าหกตัวนี้เนาะ
ใช่ห้าหกแล้วก็
มันใช้พร้อมกันได้หมดเลยทั้งตัว
วันนี้น่าจะมาลั่นเร็วหน่อย
ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่มันเหมือนมันเลือกเราจะเอาเราเราจะเอาอันไหน
เซ็ตอุปกรณ์ไว้รอแกเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้สัญญาณออก
นี่นี่ออก เอช ดี เอ็ม ไอ นี่ออกเป็น เอ ดี ไอ
หกหกหกช่องต่อได้หกช่องก็หก
ติดตั้งโครงจอเรียบร้อยไฟเรียบร้อยเสียงกลางขึ้นเรียบร้อยตู้เบสเรียบร้อยครับ ระบบไฟน่าจะต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วมั้งครับนี่ เหลือนิดๆหน่อยๆ บรรยากาศช่วงห้าโมงเย็นนะครับ ทำพิธี ขอมาเจ้าที่เจ้าทางครับ ก่อนทำการสำแดง ไปทุกที่ต้องเคารพเจ้าที่เจ้าทางครับ เอาหอบสารเลนเลยบ่ หอบสารเลน <laughs> โตแค่หน้านี่ ไปทางไหนกัน บนรถบ่ อ่ะ รั้วสังกะสีก็เกือบเสร็จแล้วครับ
ไปได้หมดแต่แค่ไปได้หมดแต่แค่ว่า ตอนนี้คือที่ขาดอ่ะตัวชุด เจาะตัวหนึ่งก็ประมาณหกเจ็ด
ออนทัวร์อยู่ที่ ตลาดสี่ แยกซอยสิบสามนะครับ ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ รุยมาด้วยนี่ เรียบร้อยยัง เหลืออะไรไฟ
อ่าตอน
ไฟพา ไฟพาบนตู้บ่ โอ้ข้างบนก็ยังต่อไม่เสร็จนะครับ
โอ้นะจังลีลา พ่อเลยมันเสียบอย พ่อบอก อย่าร้อน
ตอนนี้เรือเก็บงานนิดๆหน่อยๆแล้วก็ขึ้นจอเนาะตอนเย็นๆนั่นแหละ
ใช้นู่นแหละตอน ดึกคึกค่ำเลย
รอดูทิศทางลมก่อน
ตีหลังอยู่แล้ววันนี้ มีลมตีหลังอยู่แล้ว มีลมตีข้าง
นี่ดูแล้วมันตีมาฝั่งนี้มันตีมาหลังเลย
มีลมตีหลัง หลังทึกนี่ไป
ประเภทบางตึกแล้วมันเหมือนตีวนนะเนาะ มันขึ้นมาบนตึกลงมาปุ๊บแล้วมันตีวนนะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับเรื่องลมเนี่ย ฝาเปิดครับวันนี้ เปิดแบบมีเมฆ
เปิดต้อง ทำงานเสร็จแล้วให้มันเปิดไป
อ่าอ่า นี่ เหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับ อ้วนทำอะไรอ้วน
ควรไปประดับ
อ้วนไฟประดับวะ เย้ตั้งแต่ได้ทองเนี่ยถามอะไรไม่ค่อยอยากตอบเลย ได้ทองเส้นใหญ่เนี่ยไม่ค่อยอยากตอบเลย
แล้วก็ประมาณว่าจะโต
ดูอ้วนทำงานนะครับ
ยืมไว้บนนั้นแหละสอนไว้ในเด็ก หากัน
ฮะ
ลงเลย คุณเลยวิ่งหากินกินเสียจับ
มารอบนี้กว่าจะได้กลับบ้านก็นู่นวันที่สี่ เมษาครับอยู่ยาวนอนรองาน ไปกลับก็ค่าน้ำมันมันหมดเยอะครับก็เลยนอนรอดีกว่า วันที่ วันที่สองมีงานอีกทีวันที่สองนะครับที่ปลวกแดง แล้ววันที่สามที่ น่าจะเป็นบางพลีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ บรรยากาศโดยรวมประมาณนี้นะครับ ไหนไหนไหน เออเดี๋ยวรอดู สายลำโพงก็เข้า power หมดทุกตัวแล้วครับเรียบร้อย โอ้ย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  ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น งานออนทัวร์ งานแรกของปีนะครับ รู้สึกว่าออนทัวร์ปีนี้เอ่อเริ่มต้นที่หน่วยสิบล้อนะครับจะเป็นออนทัวร์ ถึงเดือนเมษายนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมขอบคุณแฟนๆนันทวันภาพยนตร์ที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป ลง เกี่ยวกับนันทวันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ